โมเดลก็กำลังจะปั่น
คุณยายดูสิ
โมเดลกำลังจะปั่นนะคะ
ยายทำงานเห็นคุณยายไหมเห็นคุณยายไหม
นี่ได้ นี่นะคะโมเดลกำลังจะปั่นขึ้นไปข้างบนเลยนะคะแล้วก็กำลังออกกำลังกายด้วย
อาบน้ำกันเบิดแล้วบ่
ยัง
เฮ้ยจับดีๆอ่ะพี่เดียมอ่ะพี่ดีมจับดีๆ
พี่ มา ฮะ
ฟ้ามาดาแด
พี่ นี่นะคะโมเดลก็กำลังออกกำลังกายค่ะ แล้วโมดิมมันก็เลยพูดว่าดันเอาแดดนะคะเพราะว่าพ่อมันปั่นเองไม่ได้นะคะมันมันอะโมดิมนะคะโมเดลมีอะไรจะบอกนะคะ โมดีมอะมันยังปั่นสี่ล้อไม่ได้เลย แล้วมันก็บอกมันอะปั่นของแต่ของแอร์น้อยเป็นอะแบบที่มันเป็นสามล้อนะคะ โมเดลก็กำลังขับจักรยานสดๆร้อนๆเลยค่ะ นี่โมเดลจะให้ดูขานะคะ ออกแรงมากเลยนะคะเพื่อคนดูทุกคนค่ะ เพื่อคนดูนะคะ เออจะถึงแล้วค่ะอีกนิดเดียว จะถึงแล้วจะถึงแล้วค่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้ยจะถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวโมเดลจะเอาจักรยานไปจอดแล้วก็ ไปนั่งนะคะ นี่จอดไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ โมเดลก็ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปเยอะ นะคะ เดี๋ยวโมเดลจะพาไปดูดอกไม้ แดดจ้าจ้ามากเลยอ่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวโมเดลจะให้ดูอีกครั้งนะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่มีอะไรจริงๆแค่มดไต่หน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าบักกันนี้มันมีมดเยอะ นะคะ มาถึงตอนนี้แล้วใครเห็นบ้างคะ ที่ถ่ายรูปก็ได้ เพราะว่าตอนนี้อุ๊ยไม่มีอะไรจริงๆนะคะ เพราะตอนนี้โมเดลก็มาถึงจุดมา ถึงที่หมายแล้วนะคะเดี๋ยวโมเดลพาเข้าร่มก่อน แดดร้อน เสร็จแล้ว ใครที่ผ่านมาถึงตรงนี้แล้ว ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์เป็นการรับใจเป็นกำลังใจให้หนูให้หนูโมเดลด้วยนะคะบ๊ายบาย